มาดู สมุนไพรนะครับ หนึ่งในตัวยาที่ใช้สำหรับดองเหล้า ในสูตรโบราณที่ทุกคนเนี่ย จะเห็นอยู่ตาม ร้านขายของฝากทั่วๆไป อันนั้นคือโด่ไม่รู้ล้ม นะครับเขาเรียกว่าโด่ไม่รู้ล้มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่า ไอ้ต้นสมุนไพรโด่ไม่รู้ล้มเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะตามมาเลยครับ นี่ครับ สมุนไพรโด่ไม่รู้ล้ม แต่ต้นโด่ไม่รู้ล้ม แต่ว่า ช่วงนี้ต้นมันยังเล็กต้นมันยังไม่ค่อยใหญ่ ครับอันนี้ครับ นี่ครับลักษณะของต้นโด่ไม่รู้ล้ม อ่า เนี่ยต้นมันยังไม่ใหญ่จะลองถอนให้ดู นะครับ มันก็จะเป็นหัวก็จะเป็นเง่านะครับ อันนี้ครับคือสมุนไพรโดไม่รู้ล้ม นะครับ ต้นโดไม่รู้ล้ม อันนี้ก็หนึ่งในสมุนไพรที่ใช้สำหรับ ยาดอง ยาดอง ที่เราจะเห็นตามขวดตาม ถุงตามอะไรทั่วๆไปนะครับอันนี้คือเง่า เขาก็จะใช้ส่วนของของของเง่าของรากนะครับ มาดูดนะไอ้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโดไม่รู้ล้มนะครับ โดไม่รู้ล้มที่เราถอนมาดูเนี่ย อันนี้คือต้นอ่อนนะต้นอ่อนของโดไม่รู้ล้มนะครับ นะ เวลาเราจะใช้ดองจริงๆแล้วเราจะใช้ตัวเง่าเง่าตัวนี้นะครับ นี่มันขาดนะเราไม่ได้ใช้เสียมขุดนะเราถอนมา มันขาดจริงๆก็ใช้เง่ามันนะครับ ลักษณะของโดไม่รู้ล้มแต่แต่เราก็ใช้ทั้งต้นเลยก็ได้นะครับ ใช้ทั้งต้นดองเลยก็ได้แต่ถ้าใช้เง่าเนี่ยตัวยามันจะดีกว่านะครับสรรพคุณมันจะดีกว่า